มาให้กำลังใจอีกหนึ่งวันแล้วนะคะตั้งแต่วันนั้นเนาะนะคะขอบคุณมากนะคะ คุณแม่ล้อมดาวลงเดิมๆเนาะลงเดิมๆ เป็นภาพกิจกรรมใน รอบๆตัวเราหรือว่าครอบครัวเราหรือว่าเรา ทำอะไรก็ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ รักสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณพี่ศรีนวลนะคะฝนตกค่ะบ้านพี่โอ้ยดีรอบห้องค่ะนะคะทักทายทุกคนรอบห้องนะคะ น้องสำลีก็สวัสดีน้องกิตินันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆก็สบายดีกันทุกคนเนาะนะคะผ่านพ้นมาแล้วจาก เกินความสามารถเรานะคะเพื่อนๆนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กัน เล็กเองก็อยากจะบอกเพื่อนนะคะว่าบางทีเรารู้ข้อมูลอะไรยาว <laughs> สต็อกคลิปยาวเยอะๆหน่อยนะคะ <laughs> เพื่อจะได้ผ่านอย่างเพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจสีนวลนะคะ creator ทั้ง3ท่านมาส่งพลังบวกให้เล็กในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมาก ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ รัก ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีปัญหากันนะคะ <laughs> ปัญหาหลายๆเรื่องเนาะ ก็แล้วแต่ค่ะ ที่เปิดค่าการมองเห็นให้กับเล็กเนาะนะคะขออนุญาตแป๊บนะคะ ค่ะ คุณเปรมกมลด้วยนะคะขอบคุณแม่ล้อมดาวขอบคุณน้องทัพบุตรขาสั้นด้วยนะคะที่เข้ามาทักทายกันในวันนี้บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะทำตรงส่วนนี้การไลฟ์สดให้มันได้คุณภาพหรือว่าชะลอช่วงระหว่างรอการก็ ชาร์จไปไลฟ์สดไปด้วยนะคะคุณเปรมกมลบอกแวะมาส่งกำลังใจให้จ้านะคะขอบคุณนะคะล้อมดาวขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะคุณแม่ล้อมดาวดีใจจริงๆเลยคุณแม่ล้อมดาวก็ตั้งแต่รุ่นแรกนะคะเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็ออกไลฟ์สดแล้วเนาะพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเปรมกมลสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะคุณเปรมกมล เล็กเองก็ เสียงชัดไหม สัญญาณดีไหมครับ เป็นไงบ้างคะเล็กๆนะคะของคุณแม่เนาะ นะคะแม่เล็กก็ วันนี้ก็นั่งกดเพลินดูอย่างรออยู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะ น้องสำลีก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่ค่ะ เราค่ะ ที่เปิดค่าการมองเห็นให้กับเล็กเนาะนะคะขออนุญาตแป๊บนะคะ ค่ะ มากเลยช่วงนี้เล็กก็รอการทดสอบเล็กก็ว่าคลิปของเล็กน่าจะน้อยนะคะคลิปยาวน้อยก็เลยว่าจะลงคลิปยาวเยอะๆทำคลิป เวลาไม่มีขึ้นนะคะ ก็สังเกตดูจากการไลฟ์สดเขาจะไม่มีเวลาแจ้งขึ้นเลยเนาะ ดูโทรศัพท์ เป็นอะไรที่แบบว่าเราก็ทำอะไรเราก็เพลินนั่นแหละค่ะเพลินแล้วก็คือ มันก็จะมีปัญหา อยู่ที่ติดที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรนะ <laughs> ทำทุกวันเราก็ยังเห็นกันหลังบ้านอยู่นะคะเดี๋ยวยังไงก็เข้าไปเยี่ยมหลังบ้านได้นะคะน้องเนาะ น้องกิตินันก็สุดยอดสนาวก็สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดี Facebook สวัสดี AI เริ่มใหม่เนาะถ่ายพูดคุยกันเนาะนะคะคุณเปรมกมลก็สวัสดีจ้าขอบคุณมากนะคะ น้องเทพบุตรเป็นยังไงใจทำอยากจะทำไม่เป็นไรค่ะอยู่หน้าเฟซจ้าอ๋อ ไปถึงหน้าบ้านพอดีใช่ไหมคุณแม่ล้อมดาวขอบคุณ AI มากนะและท่านนะคะ ตอนนี้เล็กเองก็ยังรอการทดสอบเหมือนเดิมนะคะก็ยัง เหมือนกันค่ะปัญหามีไม่เหมือนกัน วันนี้เราก็มาเห็นนะคะ AI นะคะสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนผ่านเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวนะคะสวัสดีเพื่อนๆ Facebook นะคะ สวัสดีสดเป็นยังไงบ้าง ค่ะคุณเทพบุตรขาสั้นบอกสายวิเคราะห์สวัสดีนะครับ คุณเปรมกมลศรีมาเริ่มใหม่นะคะ เปิดค่าการมองเห็นให้กับเด็กอุทุมพรพัดแก้วด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็เข้ามาให้กำลังใจเล็กสองรอบและเล็กยังไม่ได้กลับไปเลยเนาะ ต้องขอโทษด้วยนะคะต้องขอโทษคุณแม่ล้อมดาวดูบ้างยอดวิวดีไหมคะ เหรียญวิ่งดีไหมน้องเทพบุตร <laughs> เพราะว่าดูโทรศัพท์ เป็นอะไรที่แบบว่าเราก็ทำอะไรเราก็เพลินนั่นแหละค่ะเพลินแล้วก็คือตาที่นี่ตกประจำ เมื่อวานก็ตกค่ะเมื่อวานก็ตกทุกวัน วันไหนไม่ตกก็คือจะผิดปกตินะคะ ค่ะ คลิปเรา น้องเทพบุตรขาสั้นก็สวัสดีค่ะคุณพี่ศรีนวลพุ่มคำนะคะ คลิปยาวคลิป stream <laughs> จากตัวเลยนะคะเพื่อน <laughs> ตอนนี้ ทำหน้าที่ให้เต็มรูปแบบนะคะทุกอย่างเลยตอนนี้ สดที่คุณเปรมกมลร้องเพลง ออกคาราโอเกะนะคะรู้สึกว่า เล็กเข้าไปดูเวลาไม่มีนะก็ วันนี้ นั่งเล่นเพลิน <laughs> นั่งเล่นเพลินค่ะแบตเตอรี่อ่อนเนาะดีใจด้วยค่ะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะที่ฝนตกให้มาเนาะนะคะ คุณเปรมกมลก็สวัสดีจ้าคุณพี่ทำคลิปกันลงแค่คลิปเนาะแต่ว่าเล็กนี่ทำทุกรูปแบบ <laughs> ทุกรูปแบบเลย <laughs> ยังทำบทที่คุณเปรมกมลร้องเพลง ออกคาราโอเกะนะคะรู้สึกว่า เล็กเข้าไปดูเวลาไม่มีนะกอดกอดเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ อาจจะไม่รบกวนเวลาเพื่อนหลายวันหรอกนะคะ <laughs> เขาก็เข้ามาให้กำลังใจเล็กสองรอบและเล็กยังไม่ได้กลับไปเลยเนาะ ต้องขอโทษด้วยนะคะต้องขอโทษคุณแม่ล้อมดาวด้วย เหลือ 20% เดี๋ยวขอตัวชาร์จแบตด้วยเนาะ ให้ด้วยนะคะเล็กเองก็พยายามทำเท่าที่ทำได้เลยนะตอนนี้ มันก็ ไม่มีอะไรที่
ปิดน้ำเหรอ
ด้วยที่ว่าเพื่อนก็เริ่มจะช่างเยอะขึ้นเนาะ <laughs> เยอะขึ้นเราก็ไปมีส่วนร่วมกับในการที่ผ่านเข้าไปเนาะ ก่อนเมษามาที่ไม่มีการตกรอตรวจสอบก็รู้สึกว่าช่วงนั้นนะคะเพื่อน ยินดีต้อนรับนะคะน้องสำลีเมื่อวานพี่เล็กรู้สึกว่าจะไม่ได้เข้าไปห้องน้องสำลีนะคะต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> นั่งชาร์จแบตด้วย ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ รัก มันก็จะมีปัญหา อยู่ที่ติดที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรนะ <laughs> ทำทุกวัน <laughs> หลายชั่วโมงแล้วนะคะก็จะ ให้กำลังใจกัน คุยกันสัก1 ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณคุณเปรมกมลนะคะสีมา ไม่ทราบว่า คุณเปรมกมลวันนี้ไลฟ์ละท่านนะคะตอนนี้เล็กเองก็ยังรอการทดสอบเหมือนเดิมนะคะก็ยัง เหมือนกันค่ะปัญหามีไม่เหมือนกัน วันนี้เราก็มารอบห้องค่ะนะคะทักทายทุกคนรอบห้องนะคะ น้องสำลีก็สวัสดีน้องกิตินันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะมากเลยช่วงนี้เล็กก็รอการทดสอบเล็กก็ว่าคลิปของเล็กน่าจะน้อยนะคะคลิปยาวน้อยก็เลยว่าจะลงคลิปยาวเยอะๆทำคลิปว่าที่นี่ตกประจำ เมื่อวานก็ตกค่ะเมื่อวานก็ตกทุกวัน วันไหนไม่ตกก็คือจะผิดปกตินะคะลงเดิมๆเนาะลงเดิมๆ เป็นภาพกิจกรรมใน รอบๆตัวเราหรือว่าครอบครัวเราหรือว่าเรา ทำอะไรก็ เรียกทำไมอะ รู้สึกว่าจะมีครึ้มๆมาแล้วล่ะค่ะ <laughs> เริ่มครึ้มมาสักนิดหน่อยแล้วนะคะอาจจะตกก็ได้นะคะเราก็ไม่รู้ มือถือเลยเนาะนะคะเราก็วางมือถือแทบจะไม่ได้เลย บางทีดูต้องใช้แว่นเนาะ ใช้แว่นสายตาบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะทำตรงส่วนนี้การไลฟ์สดให้มันได้คุณภาพหรือว่าชะลอช่วงระหว่างรอการขึ้น ค่ะน้องสำลีปาสนีบอกมาส่งพลังบวกค่ะนะคะรู้สึกว่าช่วงนี้ฝนก็ทิ้งห่างมากเลยค่ะคงจะไม่มากเท่าไหร่แล้วล่ะ ค่ะน้องกิตินันส่งกำลังใจพี่อุทุมพรขอบคุณนะ